ไอพ่นหลักเอาเลย
ค่ะไหนใครมาทำเป็นเพื่อนไอพ่นหน่อย
เมตตาเมตตาเพราะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะขึ้นเวทีแสดงเวทีกันไอพ่นลุกยืนเร็วเมตตามาลูกมา พี่ให้
เอาสักสาม
ลีโอมาตัวใหญ่ ลีโอไอพ่นมาลูกมาลีโอลุกลีโอ
พี่ภู
อีภู
พี่ภูแล้ว
มาแล้วไอพ่นมาด้วย นั่นไอพ่นก็มาแล้ว ลีโอมาด้วย
อาดิโอ
เอาลีโอมาช่วยเพื่อนเลยลีโอมา3-4คนเลยลีโอลุกลุกเร็ว ไปด้วยกันมาลุกเต็มไปแอปเปิ้ล เอาอะไรมะพร้าว เอาคู่ก็ผ่านไปทำได้นะลีโอมาลูกมา เร็วเร็วพรุ่งนี้จะได้เอาอีกเอาผลไม้อีกกลับบ้านด้วยเร็วเร็วไป เดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้ออะไรมาให้เร็วๆมา
มือให้ลีโอ
ไอ้พวกลุก พรุ่งนี้จะได้อะไรกลับบ้านอีกพรุ่งนี้เลย จะได้ส้มกลับบ้าน
พรุ่งนี้จะพาเรียนส้มเลย
มาทำส้มเร็วๆตอนนี้เอาก็ ตบมือให้เพื่อนๆหน่อยลูกเร็วมา อ้าว
ช่วยกันด้วยนะคะ
จะทำอะไรลูกเอามะพร้าวแอปเปิ้ลเอาอะไร
Ready? Are you ready? Ready?
Yes yes
โอเคพร้อมแล้ว
เอาอะไรลูกตกลงกันก่อนเอาอะไร มะพร้าวเอามะพร้าวเอามะพร้าว
แล้ว
1 2 3 4ทำไง
เอาเพื่อนๆช่วยด้วย
C เอาด้านเดียวกัน C O O ทำไง O แล้วก็ C O N U T
อ่านว่า
มือไขว้หลัง ดังๆไม่ได้ยินเลย1 2 3 coconut มะพร้าวตบมือให้เพื่อนหน่อยลูกเอง
นาโน
ไป พ่อมารับแล้วไหนพ่ออยู่ไหนไหนพ่ออยู่ไหนอยู่ตรงนี้มาแล้วไป เอาอีกต้นรักมา
ผู้หญิงผู้หญิงเลยผู้หญิง